สวัสดีค่ะ อี พี สอง นะคะ วัดถ้ำแสงเพชร จุดนี้คือวัดสี่แยกแสงเพชรนะคะทุกคน ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ออกมาจากวัดถ้ำแสงเพชรแล้วนะคะ นี่คือป้ายบอกนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็คือทางออกนะทุกคน ให้เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงขึ้นไปอย่างเดียวเลยค่ะทุกคน ทางค่อนข้างจะชันมากๆนะ เรามามอเตอร์ไซค์นะคะ เราใช้แค่เกียร์หนึ่งเกียร์สองอยู่แค่นี้เองนะคะ ฟังเสียงรถแล้วก็สงสารเลยนะคะทุกคนนี่ เป็นทางขึ้นภูขึ้นเขานี่แหละค่ะทุกคน ต้องไปด้วยเกียร์ต่ำนะ ไปด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าถนนก็แค่เป็นเลนสวนกันนะคะ ช่วงโค้งก็เยอะอยู่นะ นี่ด้านบนนะคะ กำลังจะขึ้นเขานะคะ ให้ฟังเสียงรถนะทุกคน ไอเกียร์หนึ่งนี่ ถ้าสภาพรถไม่พร้อมเนี่ยอาจจะขึ้นไม่ได้ด้วยนะ จุดนี้คือวัดถ้ำแสงเพชรด้านบนนะคะ ที่เขาเรียกกันเนาะ ก็ชื่อเป็นทางการสี่แยกแสงเพชรนะคะ วัดสี่แยกแสงเพชร สวยนะคะ ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการเดินทางขึ้นนะ บางคนอาจจะมาไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะคะทุกคน อาจจะไม่ได้ขึ้นมาด้านบนนี้นะ นี่ค่อนข้างจะโค้งนิดนึงนะคะ ระหว่างทางก็จะมีการทำแนวกันไฟนะทุกคนเห็นไหม มีการกวาดใบไม้ไปกองรวมกันเป็นจุดเป็นจุดไว้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ต้องระวังเรื่องฟืนไฟเนาะ เป็นเขตอุทยานนะคะ ฉันเห็นเขาแปะป้ายไว้ว่าเขตอุทยานนะ นี่ค่ะ ถึงด้านบนกันแล้วนะคะ จะมีป้ายห้ามนำสุนัขและแมวมาปล่อยด้านบนนะทุกคน ใจร้ายนะ ถ้าใครเอาขึ้นมาปล่อยที่นี่นะ เขาอาจจะอดตายได้เลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามมากนะคะทุกคน วิวสวย เงียบสงบ ลมเย็นตลอดเวลาเลยนะคะ ช่วงเราไปก็อยู่ที่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ ตอนนี้นะ แล้วเป็นหน้าหนาว แดดไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้วเรามาจอดรถไว้ด้านหน้านะคะ ด้านข้าง ก็เป็นลานกว้างๆนะคะ มีอยู่ สามสี่ จุดสำคัญสำคัญนะคะ จะมีศาลาใหญ่นี้นะคะ มีองค์เจดีย์นะคะ แล้วก็จะมีพระนอนอยู่ด้านหลังอีกจุดหนึ่งเนาะ เป็นสถานที่ที่สวยมากๆนะคะทุกคน นี่ขึ้นไปด้านบนนะคะ ตอนเราไปเราไม่เห็นใครเลยนะทุกคน เหมือนเราอยู่กันสองคนเลยทุกคน นี่ด้านในศาลาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยเนาะ ก็มีตู้รับบริจาคตามกำลังศรัทธานะคะ ใครสนใจอยากมาเที่ยวก็พิมพ์มาเลยนะคะ วัดสี่แยกแสงเพชร หรือวัดถ้ำแสงเพชร ส่วนด้านบนภูเขาเนี่ยนะคะ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ และด้านบนก็เป็นองค์เจดีย์นะคะ เราไม่ได้ขึ้นไปนะทุกคน เราถ่ายอยู่ด้านล่างนะคะ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีการนำไม้มาค้ำหินไว้แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีการเรียงหินด้วย นี่นะคะ ด้านข้างศาลาเก่านะคะ ก็จะเป็นพระนอนนะคะ ขนาดใหญ่มากๆนะคะทุกคน เข้ามากราบสักการะกันได้นะคะ พระพุทธไสยาสน์นะคะ ก็บรรยากาศรวมๆก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านบนค่อนข้างที่จะวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาได้ที่จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ จบทริปนี้ สวัสดีค่ะ